รีรีรีวิวิวิ รีวิวร้านอาหารเกาหลีชินจาโยที่คนนครต้องมาลองสักครั้ง ความรู้สึกแรกที่เข้ามาถึงร้านชวนให้คิดถึงวันวานสมัยเที่ยวร้านคาราโอเกะอันนี้หยอกอย่าบอกเจ้าของร้าน มาร้านอาหารเกาหลีทั้งทีก็ต้องพูดเกาหลีปลักเมียงบังซาลังกุ๊กกุ๊กจุกรูจุกรูเชื่อใจผมผมจบเอกภาษาเกาหลี ที่นี่มีโต๊ะมากมายเหมาสิบล้อมากินกันทั้งอบตก็ยังนั่งไม่หมดสุดเกินเรามีดนตรีสดให้ฟังระหว่างรับประทานอาหารจะให้สดกว่านี้ต้องนอนดูหน้าเวที
อะไรนะเมื่อกี้
ยังยังสดไม่พอ มันอาจจะผิดที่เป็นอย่างนี้ โอ้เย่และแล้วก็มาถึงเวลาที่รอคอยเริ่มต้นจากหมูย่างเกาหลี จานต่อไปตอกบอกกี้ใช่ไม่ใช่ตอก บอกกี้ มันไม่ได้ตำเนียงเกาหลีใช่ไหม ตอกบอกกี้ตอกตอกบอกกี้เหรอตอกบอกกี้อ๋อจังแมงกินล่ะ ต่อไปหม้อไฟ อะไรนะ
บูเดชิเก
บู บูเดชิเกะบูเดชิเกะบูเดอะบูเดชิเกะอ่ะบูเดชิเกะไอ้จังมันได้เออเอากิน
เข้าไหมครับ
จับตายไปกูมือร้อนและนี่คือทีเด็ดปูดองเกาหลี สุดยอดพี่น้องเอ้ยตรงมาแล้วแหละ ห้องน้ำที่นี่สะอาดไม่มากินแวะมาเยี่ยวก็ยังดีอย่าลืมร้านอาหารเกาหลีชินจาโยพิกัดสี่แยกพัฒนาการคูขวางเลี้ยวซ้ายไปปากนครตรงข้ามเซเว่นป้ายออกจะใหญ่โตย้ำอีกทีฟังให้ดีๆตรงข้ามเซเว่น สำหรับวันนี้ลาไปก่อนอันยองอาเซโย